พิจิตรชัย พัฒนา ลูกพระราชการแล้ว รายงานเป็นกีฬาครับ
เดี๋ยวที่ 6 ผมว่า ยกนะครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ให้ยุติก่อนนะครับ ฐานที่ 5 เพราะว่ามัน 6-7 ครั้งแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นกลิ่นไม่ค่อยดี
เอาลงเลยครับ เอาลง เอาลงนะครับ ขออนุญาตแจ้งคะแนนฐานจุดที่ 3 นะครับ ต่อไป 50,000 นะครับ ค่ายโพธิ์เงิน คุณกนก 262 คะแนน
นอนอยู่พุ้นอีกบ่อึด
ฐานจุดที่ 1
นอนอยู่พุ้นอีกบ่อึด มึงในท่าขึ้น
คุณเมตตา หันชนานะครับ ทำเวลาได้ 140 คะแนนนะครับ ฐานจุดที่ 4 บั้งไฟ 50,000 นะครับ คุณสิรินภา คุณสุชาดา 250 คะแนน ฐานจุดที่ 2 แสนเบิกฟ้านครแก คุณเมธา 170 คะแนน ฐานจุดที่ 1 เทพเวลา กำนันตำบลสระแก้ว 255 คะแนน ขอบคุณครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับนิดนึง บั้งไฟเล็กของลุงกระท่อมบางแสน จุดไม่เข้าเอาลงด้วยนะครับ อย่าหนี อย่าหนี จุดบ่เข้าเอาลงเนี่ย จะน้อยก็เสียมั่งฐานออก มันจะมีไม่มองเก็บ ลุงกระท่อมบางแสนนะครับ บั้งไฟเล็กนะครับ บั้งไฟหมื่น เก็บด้วยนะครับ เก็บบั้งไฟด้วย
เก็บเอาเองเลย จูดอยู่เฮือน
ขณะนี้ธงเขียวยังไม่ขึ้นนะครับ อาจารย์มีความพร้อม ขออนุญาตครับ ดูแล้วว่าฐานที่ 1 จะมีความพร้อมนะครับ นัมเบอร์ 68 ค่ายเทพเวลา ผู้นำเข้านำถวาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดู่ทุ่ง จังหวัดยโสธรครับ
ถูกต้องครับ ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่ 1 นะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ 1 หมายเลข 18 ของท่านนายก อบต. ดู่ทุ่ง จังหวัดยโสธร เทพเวลาสร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่ง ไป
นี่ นี่เลย นี่ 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 เขาเห็นหยัง มันเขาแบกไฟมาแล้วนี่
ตั้งน้ำเขาซอย อยู่ฐานสองบาท
ไว้ไหนกันเด้อ ทีมงานเทวราช เกี่ยวเขาเด้อ เกี่ยวเขาเด้อ เหลือหลายครับ
เสียเวลาเหลือหลายครับ